จบกันไปแล้วครับสำหรับ RoV Pro League Winter 2021 ในสัปดาห์ที่ 3 ที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายคนคงเห็นฟอร์มของหลาย ๆ ทีมดีขึ้นกันเยอะ หลาย ๆ ทีมหน้าใหม่ line-up ใหม่ก็ฟอร์มร้อนแรงกันมาก ในทางกลับกันครับ ผลงานของทีมรุ่นใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับตรงกันข้ามกับที่หลาย ๆ คนคาดหวังเอาไว้ เนื่องจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่อยู่หัวตารางมาได้ตลอด บวกกับสถิติการเป็นแชมป์2สมัยติดที่ไม่เคยมีทีมไหนในลีกบ้านเราทำได้ ทั้งประสบการณ์การแข่งขันเวทีนานาชาตินับไม่ถ้วน และการที่มีผู้เล่นดีกรี top ๆของลีก ไม่ว่าจะเป็น Nunu mid lane อันดับหนึ่งของโลกที่หลายคนยกย่องเขาเป็นอย่างมาก Overfly MVP ของ Pro League ในซีซั่นก่อนๆ หรือป่าอย่าง Firstone ที่ pro player ในไทยหลายๆ คนยกให้ว่าเป็นคนที่อ่านเกมเก่งมากๆ แต่ดูเหมือนว่าในการแข่งขันในซีซั่นนี้นะครับ หลาย ๆ อย่างจะไม่เป็นใจให้กับปราสาทสายฟ้าเอาซะเลย อะไรกัน เป็นสิ่งที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของบุรีรัมย์ค่อยๆ drop ลงมา จนเกิดผลที่เห็นกันอยู่ในฤดูกาลปัจจุบัน ก่อนชมคลิปนะครับ รบกวนทุกคนสักนิดนึงนะฮะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีออกมาให้ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามช่องเรา GamefeverME ครับผม อย่างใน week 2 ใน day ที่ 3 ที่ผ่านมาบุรีรัมย์ก็เพิ่งแพ้ไปให้กับทีมแชมป์อย่างทารอน 0-3 ทั้งๆที่มีเกมหลายๆ เกมที่ทรงมาดีมากๆ และก็นำก่อนได้อย่างมาก แต่ก็โดนสวนกลับมาอย่างไม่น่าเชื่อ หรือแม้กระทั่งในการที่แพ้ต่อบาเลนเซีย CF ด้วยสกอร์ขาดอย่าง 0-3 อีกเช่นกัน ย้อนกลับไปครับ ตั้งแต่บุรีรัมย์เข้าร่วม RoV Pro League ซีซั่น2 เมื่อปี 2018 หลังจากลองผิดลองถูกกับการเป็นบุรีรัมย์อาร์กติกวูฟอยู่พักหนึ่ง ก็เกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของวงการ RoV ในประเทศไทย โดยการที่ทีมยักษ์ใหญ่ลงเม็ดเงินมหาศาล เพื่อปรับปรุงทีม และกว้านซื้อตัวผู้เล่นแถวหน้าของเมืองไทย ในยุคนั้นเราก็เรียกกันว่าเป็นยุคที่เรามาเพื่อเป็นแชมป์นั่นก็คือคำพูดของคุณเนวินที่พูดไว้หลังจบ trailer เปิดตัวของทีมนั่นเอง ซึ่งหลายคนยังจำ line-up ชุดนั้นกันได้ดีอยู่นะครับ ทั้ง First One Summer isilindilz Cherry Mimark Remix เรียกได้ว่าหลายคนยกย่องว่านี่คือทีมซูเปอร์สตาร์ของยุคนั้นเลย ถ้าเทียบกับวงการฟุตบอลก็น่าจะเป็นยุคกาลาติกอสของเรอัลมาดริดถึงแม้ว่า line-up ชุดนี้จะพลาดการเป็นแชมป์ไป แต่ทีมอย่างบุรีรัมย์ยังไม่หยุดพัฒนารูปแบบการเล่นของตัวเอง และตามหา line-up ที่ลงตัวต่อไป ต่อมาหลายคนคงจำเหตุการณ์นี้ได้ครับ เมื่อการที่บุรีรัมย์พลาดท่าให้กับเดวิต้าในการแข่งขัน Road to AWC 2019 ในการพ่ายแพ้ครั้งนั้น หลายคนอาจจะมองว่าเป็นจุดตกต่ำ แต่ในทางกลับกันทำให้ตัวสโมสรเองได้ค้นพบกับอะไรบางอย่าง ที่เรียกได้ว่าจะมาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของทีมบุรีรัมย์ไปตลอดกาล นั่นก็คือเด็กชายหนุ่มวัย 17 ปีที่ชื่อว่านุถล่มโลก ซึ่งภายหลังหลายคนก็รู้ว่านี่คือ key man ตัวสำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ หลังจากการเสริมทัพนุถล่มโลก เต๋าเต๋าและบลูโนปิงมานั้น นี่ก็คือยุคทองที่แท้จริงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต ในช่วงหลังจากที่บุรีรัมย์ได้แชมป์2สมัย ในตอนที่ RPL 2020 Summer ตอนนั้นชิงกับบาซ่าเกมมิ่ง line-up บุรีรัมย์ในชุดนั้นประกอบไปด้วย Firstone Nunu isilindilz 007X และ Summer ซึ่งใครๆ ก็ต่างยอมรับว่า line-up ชุดนั้นเป็นชุดที่top form มากๆของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หลังจากการได้แชมป์ในครั้งนั้น ทุกอย่างดูจะเป็นใจให้บุรีรัมย์อีกอย่างมาก เพราะเมื่อคู่ปรับคนสำคัญอย่างบาซ่าเกมมิ่งตัดสินใจยุติการทำทีม ทางสโมสรบุรีรัมย์ก็ไม่รอช้า ตัดสินใจดึงตัว Difoxn และจอมมี่เข้าร่วมทีมทันที ซึ่งวินาทีที่ทาง Official Line-Up ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนั้น ทุกคนก็แทบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นทีมที่โกงมากๆ และใครจะสามารถโค่นล้มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในชุดนี้ได้ เพราะต้องยอมรับก่อนเลยครับว่า line-up ตอนนั้น ไม่ว่าการดึงตัว Difoxn ซึ่งเป็น Final MVP ของซีซั่นและเป็นคนที่มีความ flexible อย่างมากในเรื่องของตำแหน่ง รวมถึงจอมมี่ offlane No 1ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในทัวร์นาเมนต์นั้นมาร่วมทีม เรียกได้ว่านอกจากเป็นแชมป์แล้ว บุรีรัมย์ก็สามารถดึงตัวผู้เล่นที่มีความสามารถหลากหลายเข้ามาร่วมทีมได้อีกเช่นกัน มองย้อนกลับไปการเสริม line-up ครั้งนั้น อาจจะเป็นดาบสองคมของบุรีรัมย์ก็ว่าได้ คมแรกเราคงเห็นว่าการที่บุรีรัมย์ดึงตัว Difoxn กับจอมมี่มาทำให้ทีมอื่นๆ ไม่สามารถคว้าตัว 2 คนนี้ไปได้ ก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่เขาสามารถรักษาแชมป์ในซีซั่นต่อไปได้ง่ายๆ อย่างแน่นอน แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งครับ ด้วยความที่ผู้เล่นมีค่อนข้างเยอะครับทำให้มีการต้องปรับเปลี่ยนผู้เล่นลงสนามอยู่บ่อยครั้ง จูนทีมยากกว่าปกติ ทั้งการเปลี่ยน jungle carry offlane อีกทั้งในการแข่งขันอย่าง Arena of Valor Premier League ตัวทีมบุรีรัมย์เองนั้น ก็ไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันที่ตั้งไว้ได้ ต่อกันมาที่ RoV Pro League 2020 Winter บุรีรัมย์ก็เป็นทีมที่อยู่หัวตารางมาโดยตลอด แต่ก็แพ้ให้กับ Talon Esports ไปด้วยสกอร์ 4-1 ในรอบแชมเปี้ยนชิพ หลังจากนั้นก็เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นานาชาติอย่าง AIC 2020 หลังจากที่ผ่านเข้ารอบ group stage มาได้เป็นลำดับที่ 3 พวกเขาก็แพ้ให้กับไส้งอนแฟนทอมจนต้องตกไปอยู่สายล่าง แต่ก็ฟันฝ่าเอาชนะมาได้ทั้ง HKA และ Talon แต่แล้วก็ต้องมาแพ้ให้กับแมททีมในรอบ semi-final ด้วยสกอร์ 4-2 จนทำให้ทีมพบกับความผิดหวังอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอกลับมาในลีกในประเทศอย่าง Pro League 2021 Summer ก็มีการดึงตัว KSSA NT และ Overfire มาร่วมทีมอีกครั้ง แม้ว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีในรอบ Group Stage แต่สุดท้ายปราสาทสายฟ้าก็พ่ายให้กับเบคอนไทม์ในรอบชิงชนะเลิศไป 4-0 เรียกได้ว่าแบบไม่มีทรงกันเลยทีเดียว ยาวไปถึง AWC 2021 ซึ่งพวกเขาก็ไปไม่ถึงเป้าหมายอีกเช่นกัน ถ้าลองย้อนกลับไปครับ แชมป์ครั้งสุดท้ายของบุรีรัมย์คือตั้งแต่ RPL 2020 Summer คือหลายคนก็มีความพยายามกันอย่างมาก แต่พวกเขาก็ห่างหายจากความสำเร็จกันไปนาน ถ้านับกันจริงๆแล้ว บุรีรัมย์ผิดหวังมากว่า 5 ทัวร์นาเมนต์ติดต่อกัน ซึ่งถ้าพูดถึงสภาพจิตใจของนักแข่งแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงบอบช้ำอย่างมากอย่างแน่นอน อีกทั้งหลายคนก็คงจะมีความหมดไฟลงไปบ้างในการแข่งขัน และเป็นไปได้ว่านักแข่งหลายๆคนของบุรีรัมย์ที่ลงสนามกันมาอย่างยาวนาน คงอยากเปลี่ยนบทบาทหรือพักการแข่งขันไป ยกตัวอย่างเช่น Firstone ตัวนักแข่งเองก็พูดถึงหลายครั้งว่าถ้าต่อไปก็อยากผันตัวไปเป็นโค้ชอ้างอิงจากคลิปสัมภาษณ์ของเราเอง อีกทั้งช่วงนี้การสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ก็ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าสำหรับคนที่มีชื่อเสียงในการแข่งขัน และสถานการณ์ล่าสุดของบุรีรัมย์ครับเรียกว่ากำลังเผชิญวิกฤตอย่างหนัก เมื่อ Barnaby ป่าที่ซ้อมมาอย่างยาวนานกับทีมในซีซั่นนี้ ถูกพักการแข่งขันอย่างไม่มีกำหนด จากปัญหาที่เจ้าตัวเคยก่อเมื่อในครั้งอดีต ซึ่งเราก็แอบคิดอยู่ว่า Firstone ที่มาลงแทนนั้น เขาได้ซ้อมมากน้อยเพียงใด เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยผ่านทาง Facebook Fanpage ครับ ว่ายังซ้อมได้ไม่ดีพอ และขอเวลากลับมาจูนกับเพื่อนๆในทีมอีกครั้ง
ในส่วนของตัวความหวังอีกคนหนึ่งอย่าง Difoxn นะครับ หลายคนก็คงเห็นว่าในช่วง 2 สัปดาห์แรกนั้น ตัวเขาได้ห่างหายไปจากการแข่งขัน ซึ่งก็ไม่แน่ใจด้วยตัวเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมา Difoxn ก็ได้ลงมาทำการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแทน NT ซึ่ง Firstone ก็บอกเองว่ามันไม่ใช่เพราะว่า NT เล่นไม่ดี แต่อาจจะเป็นเพราะเหตุผลในการซ้อมทีมหรือลักษณะสไตล์การเล่นมากกว่า ซึ่งก็ต้องบอกว่าแม้บุรีรัมย์จะเก็บแต้มมาได้ 2 แต้ม จากทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงและฟอร์ดเกมมิ่งแต่ก็ต้องยอมรับว่าในแมตช์ที่เจอเบคอนก็ยังมีอะไรที่ผิดพลาดอยู่อีกมากเช่นกัน
อีกประเด็นครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือการปล่อยตัวนักแข่งของบุรีรัมย์ให้กับทีมอื่นๆ ทั้งการปล่อยยืมตัว isilindilz ไปให้กับทางบาเลนเซีย CF จริงๆ ส่วนตัวผมเชื่อว่าการที่บุรีรัมย์โดดเด่นมากๆในซีซั่นที่ผ่านๆมา เป็นเพราะการประสานงานกันระหว่างคู่กลางอย่าง Nunu กับ isilindilz การปล่อยตัวตำแหน่งที่สำคัญขนาดนี้ไป ย่อมต้องมีผลกระทบต่อตัวปราสาทสายฟ้าอย่างแน่นอน อีกตำแหน่งก็คือบูโนปิง ซึ่งถ้าหลายคนก็เกิดคำถามเหมือนกันว่าทำไมในเมื่อเขาต้องการหาป่าคนใหม่ ที่มาแทน Firstone ถึงไม่ให้โอกาสกับบรูโนปิงกลับไปเลือก Barnaby ซึ่งเพิ่งเข้ามาอยู่กับทีมได้ไม่นาน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้แต่คาดเดากันไปนะครับ สโมสรเองก็คงมีเหตุผลในการทำแบบนี้ของเขาอีกเช่นกัน และทั้งหมดที่ได้คุยกันมาครับ ก็เป็นหนึ่งในมุมมองความคิดเห็นของผมและทีมงาน และเชื่อว่าหลายคนก็คงมีความรู้สึกคล้ายๆกัน ว่าวิกฤตสั้นๆ ครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด e-sport ว่าทีมจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้หรือไม่ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าทีมอย่างบุรีรัมย์จะสามารถกลับมาแข็งแกร่งได้ในไม่ช้า สุดท้ายแล้วพวกเราเองทั้งคนดูและแฟนคลับของบุรีรัมย์ทุกคน ยังไงก็ทำได้เพียงให้กำลังใจของทีม แล้วก็มองดูภาพรวมของทีมไปในทิศทางไหนต่อไป ยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าคุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้บุรีรัมย์ฟอร์มตกได้ถึงขนาดนี้ในฤดูกาลนี้ และเขาจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร หรือสุดท้ายแล้วผมอาจจะต้องกลับไปที่คำถามตั้งต้นที่ว่า หรือนี่จะเป็นการสิ้นสุดหมดยุคของปราสาทสายฟ้าแล้วจริงๆ
รบกวนทุกคนสักนิดนึงนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีออกมาให้ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามช่องเรา GamefeverME ครับผม